สตูลเป็นจังหวัดที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย ทางชายฝั่งช่องแคบมะละกา คำว่าสตูล มาจากคำภาษามลายูเกอดะว่า สตูล แปลว่า กระท้อน ซึ่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ชุกชุมในท้องที่นี้ โดยชื่อเมือง นัครีสโตยามัมบังสาครา ในวงเล็บ นักเกรีสตุล มัมบังสการา นั้นหมายความว่า สตูล เมืองแห่งพระสมุทรเทวา ดังนั้น ตราพระสมุทรเทวาจึงกลายเป็นตราหรือสัญลักษณ์ของจังหวัดมาตราบเท่าทุกวันนี้ การปกครองแบ่งออกเป็น เจ็ด อำเภอ สามสิบหก ตำบล สองร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน อำเภอเมืองสตูล อำเภอควนโดน อำเภอควนกาหลง อำเภอทาแพ อำเภอละงู อำเภอทุ่งว่า อำเภอมะนัง ตราประจำจังหวัดสตูล เป็นรูปพระสมุทรเทวาประทับนั่งบนแท่นหิน เบื้องหลังเป็นพระอาทิตย์อัสดง ดวงตรานี้ใช้ทั่วไปของสำนักงานจังหวัด คำขวัญประจำจังหวัดสตูล สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ หมายประจำจังหวัดสตูล หมากพลูตั๊กแตน